ค่ะก็กลับมาติดตามรับชมกันต่อนะคะสำหรับรายการเล่าข่าวชาวบ้านหลังจากที่รับชมสิ่งดีๆจากทางสถานีแล้วนะคะก็ยังคงมีข่าวมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในช่วงนี้นะคะซึ่งก็ยังคงรับชมกันได้ทางจานส้ม ไอ พี เอ็ม ระนอง แชนแนล TV ของคนระนองช่องสองร้อยยี่สิบหกนะคะออกอากาศเวลาแปดนาฬิกาถึงเก้านาฬิกาแล้วก็สองทุ่มถึงสามทุ่มในวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะออกอากาศซ้ำรับชมได้อีกครั้งก็คือบ่ายสองถึงบ่ายสามแล้วก็ตีสองถึงตีสามส่วนวันอาทิตย์สรุปข่าวในรอบสัปดาห์ก็ออกอากาศในเวลาเดียวกันแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมก็จะได้รู้สึกว่ามีความสดใสแล้วก็ได้เห็นความสวยงามของระนองอีกหลายๆมุมมองนะคะมาดูข่าวต่อไปวันนี้จะเป็นสกู๊ปค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเป็นสกู๊ปในเรื่องของโครงการอ่างเก็บน้ำคลองเคียนงามจังหวัดระนองค่ะโดยกรมชลประทานก็ได้มีการจัดประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการการศึกษาความเหมาะสมและศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมอ่างเก็บน้ำคลองเคียนงามซึ่งก็เนื่องมาจากพระราชดำริที่ห้องประชุมโรงเรียนกะเปอร์วิทยาในงานก็มีทั้งผู้ที่เห็นด้วยแล้วก็ผู้ที่ไม่เห็นด้วยมีความคิดความหลากหลายมีความแตกต่างแล้วก็มีความห่วงใยที่ได้ฝากไปให้กับคณะทำงานของกรมชลประทานรายละเอียดจะเป็นอย่างไรในโซนนี้ทางบก.สุดล่อของเรานะคะนายโอพรชัยค่ะผู้สื่อข่าวระนอง แชนแนลก็มีรายรายงานพิเศษให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีคุณสรายุทธด้วยนะฮะ คุณวรรณาด้วย แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ทางระนอง แชนแนล ครับวันนี้มาแปลกฮะ ปกติเราออกนอกพื้นที่เราก็จะไปพูดไปคุยกันนอกพื้นที่ แต่เนื่องจากว่าวันนี้ที่ไปร่วมประชุมมานะฮะ คือไปเก็บข้อมูลแล้วก็ไปร่วมประชุมรวมถึงมีการซักถาม มีการเก็บข้อมูลในเรื่องของการจัดประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการการศึกษาความเหมาะสม และศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมอ่างเก็บน้ำคลองเคียนงามจังหวัดระนองครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฮะ ก็มีการปัจฉิมนิเทศโครงการที่โรงเรียนกะเปอร์วิทยา ก็ได้ไปมานะฮะ เขาไม่ได้เชิญแล้วฮะ ทราบเป็นการภายในจากคนวงในว่าจะมีการปัจฉิมนิเทศโครงการ ไปถึงก็แปลกอกแปลกใจกันสักนิดนึงนะฮะ ว่า เอ๊ะ เราลงจากรถปุ๊บเขาก็ทำหน้าแปลกๆไม่มีผู้สื่อข่าวมา ก็เช็คไปเช็คมาก็ปรากฏว่ารายชื่อของผู้สื่อข่าวเนี่ยมีครบถ้วนเลยฮะ ระนอง แชนแนล ของเราก็มีรายชื่ออยู่ในใบลงทะเบียนด้วยนะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้รับหนังสือเชิญนะ ก็สอบถามเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบบอกว่าเชิญอยู่สองหน่วยหรือสามหน่วยนี่แหละสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยแล้วก็ที่ไหนสักแห่งหนึ่งแต่ไม่มีใครไปเลยฮะ มีเราเนี่ยเสนอหน้าไปกันอยู่เนี่ยนะครับเขาก็แปลกใจเหมือนกับนึกในใจว่ามาได้ยังไงอะไรประมาณนั้นนะฮะเราก็บอกว่าก็นั่นแหละทราบจากคนในแล้วก็มากันเพราะอยากจะทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้วกับโครงการนี้ซึ่งเป็นโครงการที่ น่าจะเป็นโครงการที่ขนาดใหญ่ที่สุดของชาวอำเภอกะเปอร์นะฮะรวมถึงชาวระนองด้วย ซึ่ง อ่างเก็บน้ำแห่งที่หนึ่งเสร็จไปแล้วนั่นก็คือหาดส้มแป้นใช่ไหมฮะแล้วก็นี่ก็เป็นแห่งที่สองก็คือคลองเคียนงามที่มีการศึกษาผลกระทบกันอยู่ เขาใช้ชื่อว่า อ่างเก็บน้ำคลองเคียนงาม จังหวัดระนองนะฮะโดยมีชื่อเต็มๆซึ่งถ้าบอกไปเนี่ย หลายๆท่านอาจจะสงสัย นะครับว่า เขาใช้คำว่าโครงการอ่างเก็บน้ำคลองเคียนงาม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ นะครับ ซึ่งฟังชื่อไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมาขยายต่อในเรื่องชื่อนี้นะครับ สิบนาฬิกาฮะเราไปถึงก็ไปก่อนล่วงหน้านิดนึงนะฮะก็ไปที่ห้องประชุมโรงเรียนกะเปอร์วิทยา ก็มี ท่านวิโรจน์แสงศิวฤทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองก็เป็นประธานในการเปิดการประชุมเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ ค่อนข้างจะ นิดนึงนะฮะเพราะว่าเขาพูดถึงการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนแต่ว่าท่านประธานท่าน พูดค่อนข้างจะชี้ เหมือนกับชี้ทางชี้แนะหรือว่า บอกว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ซะมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยค่อนข้างจะงุนงงกับ กับแนวคิดของท่านรองผู้ว่านิดนึงว่าเอ๊ะท่านไปชี้นำประชาชนได้ยังไงในในการประชุมใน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 ครั้งนี้นะครับ ไปฟังเสียงท่านรองผู้ว่านิดนึงนะฮะ
และเป็นที่น่าสังเกตว่า อ่างเก็บน้ำแล้วก็เขื่อนน้ำหรืออ่างน้ำหรือบ่อน้ำทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับของจังหวัดระนองมีน้อยมาก เรียกว่าแทบจะไม่ได้รับความสนใจจากทางราชการด้วยซ้ำไป ฉะนั้นอ่างใหญ่ๆที่มีคุณูปการต่อจังหวัดระนองตอนนี้ก็มีอ่างเดียวเท่านั้นแหละอยู่ที่หาดส้มแป้น หาดส้มแป้นก็มีปัญหาอีก เพราะอะไรตอนนี้หน้าแล้งประปาก็ไปดูดน้ำตามขุมเหมืองนะประปาก็ไปดูดน้ำตามขุมเหมืองบางขุมเหมืองเนี่ยนะครับก็ดูดไปดูดไปขุมเหมืองน้ำแห้งราษฎรเดือดร้อน จะต้องเอาน้ำในอ่างเก็บน้ำหาดส้มแป้นเนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ทีนี้โครงการนี้ท่านลองคิดดูสิ คิดมาตั้งแต่ปีสามห้า ไปเสนอปีสี่แปดพอท่านรับไว้ ในพระบรมราชานุเคราะห์หรือรับไว้ที่จะดูแลก็ส่งให้กรมชลประทานที่เป็นเจ้าของเรื่องนะมาศึกษาหาข้อมูลหารายละเอียดหาความเป็นไปได้ แล้วยิ่งเป็นศัพท์ที่ทันสมัยที่สุดคือผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม เมื่อก่อนไม่มีครับ เพิ่งมามีไม่นานนี่แหละผลกระทบสิ่งแวดล้อมอ่ะไอไอ ไอ อี เอ เพิ่งมีไม่นานฉะนั้นใครไม่ถูกกับใครใครไม่ถูกกับใครอ้างว่าไปทำ ไอ อี เอ มาก่อนแล้วมันทำง่ายซะเมื่อไหร่ ไอ อี เอ นะครับมันไม่ทำง่ายๆหรอกครับมันต้องศึกษารายละเอียดเยอะแยะมากมายเหลือเกินแต่อย่างไรก็ตามถ้าหาข้อสรุปไม่ได้ผมก็เสียใจเหมือนกันนะ ว่าโอกาสทองเช่นนี้ จะมี อีกเมื่อไหร่เพราะนาทีทองก็บอกแล้วนะว่ามันมีไม่มากนะแล้วก็ไม่ใช่มีบ่อยๆนะครับผ่านมาแปดปีแล้วนะครับถ้าวันนี้โอเคกันคุยกันรู้เรื่องมีข้อท้วงติงข้อเสนอแนะตามข้อสังเกตของท่านกรมชลก็รับไปพิจารณาไม่เกิดผลกระทบกับโครงการมากนัก พอรับได้ ปีหน้าก็คงจะได้ลงมือแล้วปีงบประมาณเนี่ยต้องตั้งไว้ข้ามปีใช่ไหมท่านนายกบางอินจะไปทำสเปซสปะเอาวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะทำงานเลยไม่ได้ครับมันเป็นระบบราชการเนี่ย ท่านนายกก็เปิดว่าไง
ยินดีครับ
นะนะนะครับฉะนั้นก็วันนี้เราให้เหตุผลแล้วก็มาฟังซึ่งกันและกัน
อีกท่านหนึ่งนะครับก็ต่อมาก็เป็นเป็นคนที่มาอธิบายรายละเอียดโครงการนิดหนึ่งก็คือคุณเสวตคลายนาธรนะครับท่านนี้เป็นหัวหน้าโครงการครับก็มีการชี้แจงบอกรายละเอียดของโครงการว่าโครงการนี้เป็นชื่อโครงการอ่างเก็บน้ำเคียนงาม นะฮะก็ได้เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นู่นหลายปีละ อันเนื่องมาอันเนื่องมาจากประชาชนเดือดร้อนเรื่องภัยแล้งนะฮะต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทางสำนักงานราชเลขาธิการก็ได้รับหนังสือ จากองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงขออภัยฮะองค์การบริหารส่วนตำบลบางหินหรือว่าอบต.บางหินนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องของความเดือดร้อนของราษฎรตำบลม่วงกลวงตำบลบางหินตำบลกะเปอร์นะฮะสามอำเภอนะฮะสามตำบลนะครับก็คือมีตำบลม่วงกลวงตำบลบางหินและก็ตำบลกะเปอร์บอกว่าได้รับความเดือดร้อนเรื่องของภัยแล้งนะครับก็ขอพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองเคียนงาม ก็ มีการนำหนังสือนะฮะถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระองค์ท่านก็ทรงพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระมหากรุณาธิคุณตามที่ขอนะครับทั้งนี้นะฮะทั้งนี้หากผลการศึกษามีความเหมาะสม เห็นควรรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แต่เนื่องจากที่ตั้งของโครงการนะครับท่านผู้ชมอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองนาคาคือเมื่อทำโครงการเสร็จแล้วเนี่ย น้ำก็จะท่วมไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองนาคาอยู่พอสมควรจึงต้องมีการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับในการประชุมครั้งนี้นะฮะก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและคนที่ไม่เห็นด้วยมีทั้งคนที่ฝากความห่วงใยกัน อยู่พอสมควรท่านหนึ่งที่น่าสนใจครับก็ เป็นผู้ที่เข้าร่วมประชุมคุณสมชายหัสจักรครับมีการสอบถามเรื่องของ ความสามารถในการจ่ายน้ำให้กับประชาชนว่าอ่างเก็บน้ำเนี่ยบรรจุน้ำได้ประมาณยี่สิบ เป็น ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยนะครับ แล้วไอ้น้ำ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยคือถ้าหากอยู่ในช่วงหน้าฝนปริมาณน้ำมากๆเนี่ยก็คงไม่มีปัญหาอะไร ระบบการส่งน้ำเขาเป็นระบบท่อเมนนะฮะแล้วก็ส่งไปตามหมู่บ้านตำบลต่างๆแล้วก็ให้ทางท้องถิ่นเนี่ยจ้ำจากเมนออกไปแจกจ่ายประชาชนอีกครั้งหนึ่งทีนี้ถ้าเกิดมันอยู่ในช่วงหน้าแล้งแล้วครับที่น้ำน้อยๆเนี่ยจะมีปัญหากับผู้ที่อยู่ปลายน้ำหรือเปล่า นะฮะในระยะ ยี่สิบสาม กิโลเมตรอย่างที่บอกมาซึ่งทาง เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่มีปัญหานะมีสามารถมีระบบการจัดการได้นะฮะก็ก็ว่าไปนะครับครัวเรือนจริงๆที่ได้รับประโยชน์เนี่ย ก็มีบางส่วนนะครับมีส่วนไหนบ้าง แล้วครอบคลุมแค่ไหน แล้ว บ้านเรือนที่เขาไม่เคยได้รับความเดือดร้อนเรื่องภัยแล้งเรื่องเรื่องน้ำท่วมนะฮะ แต่เมื่อมีโครงการนี้เกิดขึ้นแล้วถ้าเกิดเขาได้รับความเดือดร้อนจะช่วยเยียวยาเขาได้อย่างไร เขาจะทำยังไงอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็การศึกษาที่แท้จริงอยู่ตรงไหนในเรื่องนี้เพราะว่ามันไม่มีไม่มีอยู่ในรายงานผลการศึกษานะครับ
ส่วนหนึ่งนะครับ พี่น้องที่อยู่ปลายน้ำเนี่ยครับที่เขามีผลกระทบส่วนหนึ่งเราโครงการนี้โครงการแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมและก็น้ำไม่พอน้ำในในหน้าแล้งเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องที่ไม่เขาไม่เดือดร้อนเรื่องนี้แต่การสร้างเขื่อนไปกระทบกับเขาเนี่ยเราจะแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้บ้าง คือเราต้องมองอีกส่วนส่วนหนึ่งคือพี่น้องส่วนที่มีปัญหากับเรื่องน้ำท่วมและก็น้ำแล้งไม่พอใช้แต่พี่น้องบางส่วนไม่กระทบสองเรื่องนี้แต่พอสร้างเขื่อนไปกระทบกับเขาเนี่ยเราจะดูแลเขายังไงเพราะในผลการศึกษาเนี่ยผมผมมองไม่เห็นอยู่ส่วนไหนที่ที่จะไปดูแลพี่น้องที่มีผลกระทบจากการสร้างเขื่อนที่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับที่มันสามารถดูได้ว่าเอออันนี้ตอบสนองเขาแล้ว
อีกท่านหนึ่งที่น่าสนใจคุณผู้ฟังครับอันเนื่องมาจากค่อนข้างจะติดใจในเรื่องของชื่อโครงการคุณวิมลตรีแก้วนางฮะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองนาคาก็ได้มีการถามถึงประเด็นที่มีการใช้ชื่อว่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ
นะครับ
คุณวิมลตรีเขาบอกว่าตามหนังสือของสำนักราชเลขาธิการนั้นนะครับถึงแม้ว่าชี้แจงมีการแจ้งนะครับว่าทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับโครงการไว้ตามคำขอแต่มีเงื่อนไขว่าทั้งนี้หากผลการศึกษามีความเหมาะสมเห็นควรเห็นสมควรรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งในขณะนี้เองเนี่ยก็อยู่ในช่วงการศึกษา มีความเหมาะสมไหมที่จะเอาชื่อนี้เนี่ยมาใช้ เพราะว่ามันยังการศึกษายังไม่แล้วเสร็จ เพราะเมื่อชื่อโครงการมันออกไปแล้วเนี่ยมันไปสร้างความเข้าใจผิดให้กับประชาชนเวลาที่รับฟังความคิดเห็นเวลาที่แสดงความคิดเห็น ต่อคำว่าอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วเนี่ย ก็ นั่นนะฮะ มีอะไรบางอย่างที่เราอาจจะประชาชนอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าเข้าใจเป็นว่าพระองค์ท่านทรงเป็นโครงการของพระองค์ท่านไปนะฮะ อันนี้ก็มีมีมีสิ่งที่น่าสนใจว่าแม้กระทั่งผู้ใหญ่บ้านบางคนในพื้นที่เองเนี่ย ก็ยังเข้าใจว่าโครงการนี้เป็นโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยในการแสดงความคิดเห็นตอนท้ายๆเนี่ยนะครับ
ทุกคนรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทั้งนั้นแหละครับ แต่เมื่อเป็นโครงการพระราชดำริผมถามพี่น้องครับว่าพี่น้องไม่เสนอหรือไม่สนองนโยบายของท่านหรือครับ เราเป็นประสบนิกร เราต้องรักษา ความเป็นไทยไว้ ซึ่งตรงนี้ครับผมเป็นห่วงและผมผมเชื่อเหลือเกินว่าโครงการพระราชดำริทุกโครงการประสบความสำเร็จทั้งสิ้น
มาถึงคุณสมเกียรติฮะ คุณสมเกียรติที่เป็น จากผู้แทนกรมชลประทานนะท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักโครงการ กรมชลประทานนะดร.สมเกียรติ นะครับก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ฮะ ว่าทางโครงการ มีการระมัดระวังเรื่องของการใช้ชื่อโครงการนะฮะก็ได้ประสานกับทางสำนักงานราชเลขา รวมถึงส่วนงานพิเศษกรมชลประทานด้วยซึ่ง ตามหนังสือของสำนักงานสำนักงานกปรนะฮะก็ มีการแจ้งถึงอธิบดีกรมชลประทานแล้วว่าทรงรับตามที่ขอนะครับต้องศึกษาความเหมาะสมก่อน ซึ่งหลังจากที่ศึกษาเสร็จแล้วทั้งหมดนี้นะครับก็จะต้องนำเรื่องทั้งหมด ที่การที่ศึกษาแล้วเนี่ยกราบบังคมทูล หากไม่เหมาะสมก็อาจจะไม่เกิดโครงการนี้ก็ได้ถ้าไม่เหมาะสมก็อาจจะไม่เกิดโครงการนี้ก็ได้ซึ่งก็หมายความว่าชื่ออันเนื่องมาจากพระราชดำริ ท่านก็จะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ใช้จะดีกว่าไหมเพื่อความเป็นกลางในการรับฟังความคิดเห็นเพื่อความเปิดกว้างในการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเพื่อความเปิดกว้างในการรับฟังความคิดเห็นจากทุกๆส่วนจากทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อไม่ให้มีความคิดอะไรบางอย่างติดอยู่ในใจมีอะไรบางอย่างที่มาสกัด ยั้งความคิดเขาไม่ให้กล้าไม่กล้าแสดงความคิดออกมาอันเนื่องจากมีคำว่าในพระราชดำริเนี่ยนะครับ
คลองเคนงามเนี่ยเป็นโครงการที่ที่ราษฎร นะครับได้ร้องขอขึ้นมาเรากรมชลประทานก็พยายามที่จะมาศึกษาศึกษาแบ่งเป็นหลาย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 ขั้นตอนมากเพราะว่าขั้นตอนแรกเราถ้าให้เกิดความมั่นใจว่าเราทำเองได้ไหมแล้วก็จะให้เร็วแต่บอกว่าทำไปทำมาปั๊บเนี่ยมีกระทบกับเรื่องป่าสงวนเราก็เลยต้องมีการจ้างผู้เชี่ยวชาญซึ่งอันนี้เป็นหลักของสผเลยก็คือสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะต้องให้อาจารย์เนี่ยที่มีคุณวุฒิเรื่องของผู้ชำนาญการมาศึกษาแล้วก็ลงพวกไอ้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายเข้ามาเต็มเลยนะครับแล้วก็ว่าจ้างศึกษาเนี่ยให้ครบรอบมากกว่าหนึ่งปี ผลการศึกษาออกมาแล้วปั๊บเนี่ยดูแล้วปั๊บถ้าเป็นอ่างเก็บน้ำเนี่ยถ้าจะให้ความจุที่เหมาะสมที่ป้องกันอุทกภัยปั๊บเนี่ยมันต้องจุถึงสี่สิบซึ่งโอ้โหไม่ไหวถ้าสี่สิบปั๊บเนี่ยกระทบแน่ๆสุดท้ายอยู่ที่ประมาณยี่สิบล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งแน่นอนก็ต้องเพิ่มมาตรการในการที่จะ บริหารจัดการเขื่อนน้ำในเขื่อนให้ได้ส่วนน้ำที่ใช้ประโยชน์นะครับเรามองเอาไว้ก็คือวัตถุประสงค์หลักเนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาด้านการขาดแคลนน้ำและอุปโภคบริโภคเพราะฉะนั้นเราก็วางท่อไปท่อที่วางนี้นะครับจะวางท่อตั้งแต่เมตรสี่สิบนะครับซึ่งเป็นท่อเหล็กนะครับใหญ่ๆนะวางไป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 ไม่ต้องสูญเสียที่ดินในการที่จะฝังท่อกบท่อมากนักไปลัดเลาะถนนไปเรื่อยๆแล้วก็ตรงปลายอาจจะเหลือแค่สี่สิบเซนจุดดีจุดเด่นก็คือว่ามันเป็นสามารถวางในทุกพื้นที่เราก็พยายามเนี่ยก็ไปคุยเขาว่าจุดจุดไหนบ้างจะมีจุดจ่ายน้ำนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ไร่นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการติดมาตรวัดน้ำแต่ว่ามาตรวัดน้ำเพื่อการจัดสรรน้ำเมื่อออกมาแล้วปั๊บเนี่ยเราก็จะเอาเนี่ยให้มีการตั้งหน่วยองค์กรผู้ใช้น้ำขึ้นมาเพื่อมีการแบ่งสรรน้ำขึ้นมาที่ผลกระทบเนี่ยจะเรียนว่า เมื่อมีการสร้างอ่างเก็บน้ำตรงนี้ขึ้นมาปั๊บกระทบหลักๆก็คือระบบนิเวศที่อยู่ทางท้ายน้ำกับทางเหนือน้ำไอ้เหนือน้ำก็คือป่าป่าสงวนมีพันกว่าไร่พันสี่ร้อยไร่ไอ้พันสี่ร้อยไร่ปั๊บเนี่ยเราก็ประชุมกับกรมป่าไม้กรมอุทยานกรมประมงกรมเยอะแยะเลยมาดูครับว่าพัฒนาที่ดินด้วยเราจะป้องกันอย่างนี้ยังไงบ้างสรุปออกมาว่าเป็นมาตรการในการป้องกันและบรรเทา เรื่องของผลกระทบป่า
มีสิ่งที่ฝากความห่วงใยอีกเรื่องหนึ่งจากคุณขจรศักดิ์ยวงทองนะท่านเป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองนาคา ได้พูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมที่น่าสนใจหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาผลกระทบต่อป่าไม้ว่าผืนป่าจะได้รับผลกระทบจำนวนพันกว่าไร่นั้นเนี่ยต้นไม้และก็สัตว์ป่ามีการประเมินมูลค่าหรือว่าคุณค่าหรือเปล่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันตีเป็นตัวเลขไม่ได้เลยครับว่ามันกี่กิโลมันกี่ขีดมันกี่กรัมมันกี่ตันอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่คุณค่าของมันเรื่องป่าไม้เนี่ยนอกจากจะนับกันเป็นต้นแล้วกันนับกันเป็นจำนวนแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของคาร์บอนเครดิตผู้ชมผู้ชมอาจจะงงนะพูดถึงคาร์บอนเครดิตคือการที่ระบบสิ่งแวดล้อมมันซับมันดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ของโลกนี้เข้ามาเนี่ยมันสามารถคำนวณได้ว่าป่าไม้ผืนนี้สามารถที่จะซึมซับเอาคาร์บอนไดออกไซด์ของโลกนี้มาได้ปริมาณเท่าไหร่ตรงนั้นมีการ สามารถที่จะรองรับการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากน้อยแค่ไหนต้องมีการคำนวณถึงขนาดนั้นเลยทีเดียวท่านผู้ชมแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ย ก็ยังไม่เห็นในรายงานนะครับ
เพราะตัวนี้มันจะกระทบแน่เพราะว่าเป็นพื้นป่าเป็นค่อนข้างพื้นที่ป่าสมบูรณ์มากนะครับแล้วก็มีไม้ใหญ่ไม้เลยเยอะแยะเรื่องเรื่องสัตว์ป่าอะไรก็กระทบเรื่องสัตว์เสือน้ำเทินบก พวกสัตว์ประเภทปลาอะไรเงี้ยสัตว์เลี้ยงลูกนมบางครั้งตรงนั้นมันเป็นที่ราบบางส่วนและสัตว์ประเภทสัตว์กีบก็ลงมา ลงมาไอ้กินหญ้ากินอะไรเงี้ยทีนี้พอน้ำท่วมเนี่ยส่วนหนึ่งก็คุณอย่าลืมว่าสัตว์ป่าเนี่ยไม่ใช่มันอยู่เฉพาะบนยอดเขานะพอน้ำท่วมมันท่วมเฉพาะตามร่องเขาที่เป็นที่ราบถูกไหมพอที่ราบปุ๊บเนี่ยไอ้กระทบกระทบแน่นอนว่าไอ้สัตว์พวกเนี้ย มันจะไม่มีที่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 หาอาหาร
ในเรื่องนี้ครับท่านผู้ชมครับก็ก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับผู้ที่เห็นด้วยก็เยอะส่วนใหญ่จะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบตนะฮะก็กล่าวสนับสนุนว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยที่จะให้มีการก่อสร้าง หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า เวลาเขาเชิญคนมาประชุมมารับฟังความคิดเห็นนี่ก็เชิญแต่คนที่เห็นด้วยมานะฮะ สังเกตได้จากวันนี้เนี่ยแหละที่เชิญมา ปฐมนิเทศโครงการท่านผู้ชมมีประชาชนที่หรือว่าผู้เข้าร่วมปฐมนิเทศหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคน วันนี้เนี่ย วันที่ปัจฉิมนิเทศโครงการคือรับฟังความคิดเห็นเป็นครั้งสุดท้ายมีคนมาแค่ห้าสิบคนเองนะฮะรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ไปตั้งเกือบสิบคนแล้ว นะครับมีผู้เกี่ยวข้องจากหน่วยงานนู่นนี่นั่น ประชาชนจริงๆมากันสักไม่ถึงยี่สิบคนนะมันก็เลยเป็นอะไรที่แปลกๆเหมือนกันกับการรับฟังความคิดเห็นกับการสร้างโครงการขนาดใหญ่ขนาดนี้ครั้งหนึ่งแล้วก็ย้ำด้วยนะครับว่าการโครงการอ่างเก็บน้ำคลองเคียนงามเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อบรรเทา บรรเทาปัญหาอุทกภัยและก็น้ำแล้งได้ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะบรรเทาได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่ท่านพูดออกมานะครับท่านบอกว่าปัญหาภัยแล้งหรือว่าอุทกภัยที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจาก ลำคลองตลิ่งตลิ่งริมคลองที่มันเสียสภาพฝนตกน้ำหลากนิดนึงท่านก็เอา แมคโครลงคลองชาวบ้านเขา ไปทำให้คลองมันตื้นเท่ากันหมดวังปลาที่ชาวบ้านเคยดูแลรักษาเคยทำเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาท่านก็ไปทำให้มันตื้นเท่ากันหมดท่านไปทำให้พื้นคลองเท่ากันหมดท่านไปทำให้วังปลาเขาหายไปการชะลอน้ำมันก็เลยหายไปด้วยพืชริมคลอง พืชน้ำในคลองท่านก็เอาออกไปหมดเลย สิ่งเหล่านี้หรือเปล่าที่เป็นต้นเหตุที่แท้จริงในการที่ทำให้มีน้ำท่วมหรือว่าเขาเรียกว่า ระบบริมคลองมันเสียหายไปก็ทำให้เกิดน้ำท่วมขึ้นมาได้ ซึ่งกระบวนการต่อไปคุณท่านผู้ชมครับก็จะเป็นเรื่องของการสรุปผลการศึกษาแล้วก็ยังต้องผ่านอีกหลายขั้นตอนฮะไม่ว่าจะต้องไปผ่านสผที่ต้องศึกษาเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมจะต้องทำเรื่องของงบประมาณนะฮะที่จะขออนุมัติหลังจากนั้นก็ต้องมีพระราชกฤษฎีกากันพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองนาคาออกไปให้ชลประทานก่อน แล้วถึงจะดำเนินการก่อสร้างอีกหลายปีฮะ นำเสนอท่านผู้ชมได้รับทราบกันว่าโครงการขนาดใหญ่อีกหนึ่งโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้น ด้วยมูลค่าการก่อสร้างอันมหาศาลเนี่ยฮะงบประมาณอยู่ประมาณเป็นพันล้าน ฝากคนในพื้นที่ฝากพี่น้องชาวจังหวัดระนองได้รับรู้และรับทราบกัน แล้วเราคงจะได้ไปติดตามกันอีกนะฮะกับโครงการที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นไปแล้วและกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับวันนี้ จากลากันตรงนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นสกู๊ปนะคะในเรื่องของโครงการอ่างเก็บน้ำคลองเคียนงามจังหวัดระนองนะคะก็ต้องฝากกันไปนะคะถึงคณะทำงานของกรมชลประทานนะคะว่าในการทำอ่างเก็บน้ำคลองเคียนงามในครั้งนี้เนี่ย มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนแล้วก็การสูญเสียกับสิ่งที่ได้รับมาเนี่ยจะมีผลอะไรอย่างไรต่อไปโดยเฉพาะเรื่องของธรรมชาตินะคะและสำหรับวันนี้รายการเล่าข่าวชาวบ้านก็ หมดเวลาอีกแล้วค่ะก็จะมารับชมข่าวกันได้ในช่วงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณผู้ชมก็รับชมกันได้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยที่ติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านอย่าลืมนะคะรับชมได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลาแปดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าแล้วก็สองทุ่มถึงสามทุ่มออกอากาศซ้ำรับชมได้ช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามแล้วก็ตีสองถึงตีสามวันอาทิตย์สรุปข่าวนอกสัปดาห์สรุปข่าวในรอบสัปดาห์ขออภัยค่ะก็ติดตามรับชมกันได้ในเวลาเดียวกันนะคะทางระนอง แชนเนล TV ของคนระนองจานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่องสองร้อยยี่สิบหกนะคะส่วนบ้านในที่ยังไม่ได้ติดตั้งจานส้มก็จะไม่ได้ติดตามรับชมข่าวสารทางทีวีของจังหวัดระนองก็ไปติดตั้งกันราคาก็ไม่แพงนะคะซึ่งก็มีร้านต่างๆที่สามารถ ติดต่อได้นะคะใกล้ๆระนอง แชนเนล ก็จะเป็นวุฒิอะไรการไฟฟ้าและก็ยังมีร้านอื่นๆอีกมากมายหรือว่าจะมาติดต่อที่ระนอง แชนเนล ที่นี่ก็ได้แล้วก็จะประสานให้นะคะซึ่งสามารถที่จะรับชมได้ร้อยยี่สิบกว่าช่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรทางในประเทศทางนอกประเทศติดตามรับชมได้หมดแล้วก็ที่สำคัญคือพี่น้องชาวระนองเองเนี่ยสามารถที่จะติดตามรับชมข่าวสารในจังหวัดระนองได้นะคะทางช่องสองร้อยยี่สิบหกและสำหรับหน่วยงานไหนนะคะที่ต้องการจะให้เราไปถ่ายทอดสดเนี่ยเราก็มีทีมงานมืออาชีพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยหรือว่าจะเป็นทีมงานบุคลากรของเราก็พร้อมที่จะไปถ่ายทอดสดออกอากาศทางระนอง แชนเนล รับชมกันได้ทั่วโลกเลยนะคะก็ติดตามมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านหลังนี้ละค่ะเอาละค่ะวันนี้รายการ เล่าข่าวชาวบ้านนะคะก็หมดเวลาแล้วก็ต้องจากลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะดิฉันวรรณาสุวัฒนเมธากุลจากลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า